กลับร้านดี
ค่ะ
วันนี้เห็นว่าเดี๋ยวมีใครเขาจะมาตรวจเลยอุ้ย
มา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
อ้าว
เอ้า
คุณแนง
พี่ครับพี่
โอ้สวัสดีสวัสดีแหมผมไปที่ไหนนี่ก็เจอคุณตลอดเลยนะตอนนี้ย้ายมาจำที่นี่แล้วเหรอ
ครับพี่บ่าว
เฮ้ยสำเนียงนี่คนใต้นี่
คนใต้ครับ
ใต้เลยใช่ไหมเนี่ย
ได้เลย
เฮ้ยพี่ขอถามเลยดิไอ้อย่างภาคกลางเขาบอกเดินภาคใต้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ได้ ยาง
เดิน
ยาง
วิ่ง
แลน
วิ่งไวๆวิ่งไวๆไปซื้อไวๆ
แลนหันหัน แลนหันหันไปซื้อหันหัน
อ่าอ่าใต้จริงอะพี่
คนตายนี้
แล้วอย่างผลไม้ได้ไหม
ได้มิด
เออได้
ได้มิด
ได้มิดนะ
ได้มิด
อย่างอย่างไอไอสับปะรด
บักนัด
ใต้นะ
คนตาย
เออสับปะรด
บักนัด
พุทรา
บักท่าน
เอ่อน้อยนา
บักเขียบ
มะละกอ
บักฮุง
มะละกอสุกๆ
บักฮุงเฮิมเฮิม
เฮ้ยใช่ใต้ป่ะเนี่ย
ชายนี้บีบลูบลาว
เออเฮ้ยอย่างอย่างสิงสาราสัตว์พูดเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนี้
อย่างภาคกลางเรียกจิ้งจกภาคใต้เรียกอะไร
ขี่เกียม
จิ้งเหลน
ขี่โก
กิ้งกา
ขี่กระปอม
คังคก
เขียงข้า
ลูกน้ำแมงงองแงง
แม่งองแงง
หรือโอรสยุงแม่ ใต้ไหนเนี่ย
อ่าใต้ศรีสะเกษ
ว้าโอ้โหสุดยอดเลยพี่แนง แล้วหนูว่าคนที่ไหนอะ
คนใต้
ใต้ไหน
ใต้สะดือ
อุ้ยแรงตัวนี้แรงอุ้ย
หนูก็คนใต้
ใต้ไหน
ไต่ถังด้วน
เออพี่อยากดูใต้ทางด้วนเนี่ยอย่างไอ้ข้าวต้มมัดเขาเรียกอะไร
เหนียวห่อกล้วย
ใต้ทางด่วนข้าวต้มมัดเรียกเหนียวห่อกล้วย อย่างไส้เผือก
เหนียวห่อเผือก
ไส้ถั่ว
เหนียวห่อทั่ว
ไม่มีไส้
ใบตองห่อเหนียว
สุดยอดมาเจอคนใต้ตลกพี่ชอบจังเลย โอ้โหอยู่รวมๆกันไว้นะ
ครับ
แล้วก็ดูแลให้ดี
แถวนี้นะเด็กวัยรุ่น อ้าว
อุ้ย
มอเตอร์ไซค์
ขออนุญาตครับ นี่ยามค่ำคืนขนาดนี้คุณทำไมมาคนเดียว
ค่ะเหรอ ไม่รู้หาเรื่องตำรวจ
เห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้กูคุยกับเงาอยู่แล้วเมื่อกี้ มาแล้วก็ไปนู่นเลย
ผมจะบอกพี่บ่าวว่าแถวเนี้ยมันเถื่อน
มันเถื่อนยังไงคุณเอง
เด็กวัยรุ่นนะมันชอบมาตีกันหน้าร้านนี่เรื่อยเลยพี่บ่าวต้องเอาให้อยู่นะ
อ๋อ โอ้โหไม่ต้องห่วงหรอกผมนี่คือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คุณเหน่งรู้หรือเปล่า
ว่า
คราวที่แล้วเนี่ยนะผมปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นตอนนี้ผมเลื่อนมาสองขั้นแล้ว
โอ้โหเรื่องสองขั้นเหรอ
ครับ
ยังไงอะ
ยศเหรอยศเหรอ
ยศเหรอ
บันไดโอเคครับโอ้ย เอ้ยตรวจตรวจดูที่ตรวจตรวจหน่อย
อ๋อยศ
ไม่เป็นไร เฮ้ยแต่ผมก็เห็นเงียบสงบดีนะ
เอ้ย
ไม่เห็นมีใครเดินไปเดินมาเลย
โอ้ยแถวนี้ตอนเย็นๆเลิกเรียนนี้
เออมันเคยตีกันยังไงเรื่องราวมันเป็นยังไง
อ๋อ
ซื้อลูกชิ้นน่ะ
ไอ้รุ่นยืนซื้อลูกชิ้นนี้
ใช่
แล้วเสร็จแล้วอีกคนนึงก็มามันก็หวังดีอ่ะ
อ่า ครับ
เห็นว่าใส่น้ำลูกชิ้นเยอะไปหน่อย
เออ
มันก็เลยบอกว่าน้องน้องระวังตีน
อ่า
ระวังโดนตีน เท่านั้นแหละมันตีกันเลย
เฮ้ย ไปไปซื้อไฟฉายพี่หน่อยปะ หาหมดไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปซื้อไฟฉายก่อนเดี๋ยวมันก็มาไปซื้อพี่หน่อยแล้วค่อยมาหาพี่
โอเคพี่
พี่ตะกรวดมานี่ก่อนพี่ตะกรวดให้พี่ตำรวจนี่สวัสดีนี่เมื่อวานนี้นี่หนูโดน
ตำรวจตำรวจ
จริงก็ไม่เป็นความจริงอะ
ตบนี่พี่ นี่หนูพูดความจริงนะพี่นะนี่เมื่อวานหนูโดนตบนี่ตรงนี้พี่ดู
ไม่เป็นความจริงอะ
อุ้ย มีเรื่องกันเหรอ
ไม่เป็นความจริงอะ
ไม่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น พี่ใจเย็นก่อนนี่พี่มันไม่พี่ทำอย่างนี้หนูไม่ได้พี่ตะกรวดพี่
มีอะไรค่อยๆคุยกันนะน้องสาว
ทำทำไมผักโอ้ยไม่มีอะไรเลย
ระวังไม่
ฮะ
ผลักไปไม่มีอะไรเลยนี่หันหน้าหรือหันหลังเนี่ย
โอ้ย
โอ้นี่แบบนี้พูด
นี่เดี๋ยวทะเลาะกันเบาๆมีอะไรค่อยๆคุยกันนะ
แม่หนูไม่คุยแล้วพี่หนูไม่คุยแล้ว
เอาเล่นมันทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะแล้ว
ไม่เมื่อวานนี้นี่เมื่อวานที่หนูซื้อลูกชิ้นเนี่ยนี่
เออ
มึงเป็นไรวะค่ะมึงเป็นไรวะ
น้ำลูกชิ้นบอกหนูแค่บอกพี่ระวังตีนระวังตีน
อ๋อนี่เหรอคนนี้เหรอ
เออ
ไม่เป็นความจริงเลยอ่ะ
แล้วก็ตบกันเลยเหรอ
เพื่อนมาเลย
ระวังตีนหนูเป็นห่วงเฉยๆ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
นี่พี่
ไม่มาล่ะ ต้องทำอะไร
หนูไปเข้าห้องน้ำมาค่ะหนูจะไปจัดการเพื่อน
อ๋อ
ว่าผือว่าผือมัน
ใคร
นี่มานี่พวกมึงมานี่เลยนี่แหละไอ้พวกนี้แหละใช่
ฮะ
มึงไม่บอกเพื่อนมึงเรื่องกระโปรงอ่ะ
โอ๊ยไปฉี่มาค่ะลืม
พวกมานี่คุณตำรวจนี่
ฮะ
อะไร
ที่ทำเท้าอ่ะ
มึงมาทำทับมึงกู
ไม่เป็นความจริงเลย
แปลกใจเลย
ตั้งเรื่องเลยไม่ไม่ต้องมาพูดอะไรกันเลยนะ
คนไหน
อย่ามาพูดอย่างนี้นะไม่พูดอะไรเลยไม่พูดอะไรเลยนะ
ฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวขอทีละคนทีละคู่ เอาคู่คู่ไหนก่อน
ว่าว่า เราอะ
นี่คู่นี้ก่อนมาคู่นี้มา
ว่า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 เพื่อน
เดี๋ยวนะแป๊บนึงถอยก่อน
มันเราซ่องกันมันหลับคู่ไหนขี้โหแล้วแบบนี่เอาหลับหลับหลับต้องโอ้ย ถามจริง
ปรึกษาเบาๆ
ทำไมมึงไม่คิดจะหันมาฝั่งนี้อะไรบ้างวะมึงก็รู้กูต้องโหลดทุกทีเลยอ่ะเออ
นี่มาพวกเดียวกันใช่ไหมปรึกษาเบาๆไอ้หนูไม่ได้มาคุยกันเคลียร์กันให้หมดคู่นี้ก่อน
ไม่พี่หนูจะบอกว่าเออนี่เมื่อวานเขาตบหนู
ยังไง
เออเขาตบหนูนี่ตรงนี้แบบ
อ่าบวมเลย
อืมอืม
โอ้โห ลำพังพูดธรรมดาก็ฟังไม่ค่อยรู้อยู่แล้ว
ไม่นี่เมื่อวานเขาตบหนูนี่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
เออหนูแค่บอกว่า
ไม่
อ่ะแล้วไปตบ
พี่
เป็นความจริงไม่เคยตบเลย
เขาทำไมอ่ะ เอางี้เดี๋ยวถามเพื่อนก่อนดีกว่าคนไหนเห็นเหตุการณ์
นี่
ผมเห็นเหตุการณ์ ผมเห็นเหตุการณ์
อ๋อ
เพื่อนมึงอะ
บอกเลยบอกไป
เพื่อนมึงนี่นะ
เอายังไงคุยกันดิ
เลย
เดี๋ยวมาคุยกับผมเลยเลยมามาคุยกันเลย
แล้วบัดเพื่อนกัน
ที่พรมมาเลย
มึงตบมันมึงตบลาวัน
ที่พรมมาเลย
ตบเลยไม่ได้ตบจริงๆ
พรมมาเลยถ้าพูดอย่างเงี้ยที่พรมเลย
เที่ยวบ้าอะไรเรื่องของแกมาหาเรื่องของฉันก่อน
พูดไม่รู้เรื่องเลย
ก็อยู่ดีกันดี
จับปกมึงแรงมันแรงกว่านี้แรงไม่ถูก
ผิด
ใจเย็น
ถูก
ใจเย็น
เอาเลยใจเย็นเอาคนนี้ถอยไปคนนี้ถอยไปเอาคนนี้คนนี้เข้ามาเออคนนี้เขาคุยกับคนนี้คุย
เหมือนไรอ่ะ
ก็เขาจะมาแย่ง
มึงไม่คือมึง
กูไหนนี่แย่ง
แต่ม้วนมันมันเขามาพันของไหนวะไปเขาว่าเขาบอกว่าเจ็บแผลเว้ยมันว่าเขาไปหัวจอไว้คนนี้ไปพันไปคนมาไปครับไม่เอามาหัวนี่ตัดแล้วเฮ้ยเอาเลยก็ท้าคำ
นี่ไม่อดอยากพูดเลย
คู่นี้มามาเจอคู่นี้
ไม่เมื่อวานนี้เขาตบหน้าหนูนี่
ไม่เมื่อวานฉันไม่ได้เป็นคนตบจะตบคนนั้น
ไม่พี่ตบหน้าหนูนี่มันโดนหน้าหนู
ไม่จริงฉันตบคนนั้น
ไม่ไม่เพื่อนหนูไม่ได้โดนหน้าตบ
ไม่ได้โดนหน้าเลยมาเลยไม่มีมีปัญหากันหรอกเอามาดิปัญหายังมีคิดได้หมดแล้วมาดิ
คนตายที่แน่
นะฮะ
คนตาย
คนตายคนตายจริงมึงรู้ไหมอะไรอร่อย
หูอะดิ
หูมันอร่อยยังไง
อร่อยจังหู้แกมาเคลียร์มึงเลยเดี๋ยวปัญหามันต้องจบไม่ได้เลยมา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 
ใจเย็นนะใจเย็น
น้องมึงมาตบน้องกูอะมึงทำมันที่นั่นยังไง
ไม่ไม่ได้ตบเลยเมื่อวานหนูไม่ได้ตบเลยพี่
พี่ถามหน่อยทะเลาะกันเรื่องอะไรอธิบายพี่มาก่อนดิ
เหลาตาเหลาตา
ผู้ชาย
ผู้ดูผู้ชายแล้วเราทำไมเพื่อนมาเกี่ยวอะไร
เอามามาตบเพื่อนนัวมาตบเพื่อนนัวมันจะมาทำ
ไม่จ๋าไม่จ๋า
โถ่ไอ้ตัวตุ่นก็ไม่เว้น
ตัวตุ่นไอ้เวรอย่าทะเลาะกันไปนี้อธิบายทีละคนฝั่งนี้ก่อนเขามาตบเราเรื่องอะไรเรื่องผู้ชาย
เรื่องผู้ชาย
เอาเราไปแย่งผู้ชายเขา
ก็มันพามาเพื่อนมาตบน่ะ
อ๋อพาเพื่อนมาตบเอาแล้วเราอะทำไมต้องพาเพื่อนมาตบเขา
หนูไม่ได้ตบหนูไม่รู้เรื่องอะไรนะพี่หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใต้บ้านอะไรลิ้นแข็งโป๊กเลย
ไม่รู้เลยไงอะมึงมาต้มพาเพื่อนมาต้มหลังหลังหนังตะลุงหนองเดียวอะ
ตบ
หลังตะลุงหนอง
ชายไปดูตะลุงหนองเดียว
ไปแล่มาดูไปแล่นักลุง
มาแต่ว่าหนูไม่ได้ไปดูนางรุงนะ
ไปดูหนังอะไร
อ๋อหรือว่าเราตบผิดวะ
เฮ้ยไปตบใครยังไงยังไงใครเห็นเหตุการณ์
บอกไปเลย
ทีละคนเลยเดี๋ยวสอบถามอ่ะคนนี้บ้างวันนั้นอยู่ที่ไหน
นู่นนะคะ ที่หนูก็อยู่กับบ้านนะคะแต่ก็ปะปะนี้กับหนูนะคะเราก็ตื่นมาแล้วว่าเพื่อนกับอาบน้ำนะหนูก็อาบน้ำนะคะ
ใต้ผสมอะไรวะเนี่ยออกไปได้ผสมเพชรบุรี
หนู
อาบน้ำ
อาบอาบน้ำเสร็จหนูก็นอนนะคะ
อ้าวแล้วไปเห็นเหตุการณ์ก็ได้ไงอะ
นอนแล้วเพื่อนเพื่อนก็ปลุกค่ะ
ปลุกมาดูเหตุการณ์
ยังไม่ดูเหตุการณ์ค่ะหนูกินข้าวค่ะ
พอกินข้าวอิ่มแล้วปุ๊บก็พากันไปมีเรื่อง
ยังยังค่ะแม่ใช้ไปล้างจานค่ะ
อ๋อพอล้างจานเสร็จก็ไปมีเรื่อง
ยังยังค่ะล้างจานค่ะหนูเอาจานไปเก็บก่อนค่ะ
อ๋อพอเก็บจานเสร็จก็วิ่งไปมีเรื่อง
พอได้ยิน
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย ฝั่งนี้
ไม่อยากเล่าเลย
เร็วๆกูจะได้เคลียร์กูอยากกลับสอนอ
กูว่ากูว่าเลยอ่ะ
บิ๊กแล้ววันนั้นเธอมาสามคนใช่ไหม
ใช่
แล้วเธอก็มาครับว่ามาด้วยอธิบายดิ
ไม่ไม่พี่ตำรวจ
อธิบายอ่ะยังไงวันนั้นยังไง
คือหนูเนี่ย เจอเพื่อนเขาโดนตบ
ชัดถ้อยชัดคำดีมาก อย่างนี้อธิบายกันรู้เรื่อง
หนูสองคนก็เลยไม่ยอมก็เลยจะมาเอาคืนเขาเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้
เขาพาเพื่อนมาแล้วก็จะจะลุมเขาหรือเปล่า
ไม่ได้รุมก็อยากให้คุณตำรวจช่วยเคลียร์ให้หน่อยค่ะ
โอ้เขาก็ไม่ได้ลุมนี่เธอไปบอกเขาลุมได้ไง เขามาคุยดิ มาคุยดิมาคุยมาคุย อ่ามันก็ไม่ได้ลุมเนี่ยแล้วไม่มีเรื่องกันตอนไหนอะไรยังไง
รู้ไม่รู้
อันนี้รุ่นพี่แน่เลย
เขาด่าว่าอะไรไอ้หน้ากระปุกอะไรนะเขาด่าอะไรนะ
ไอ้น้ากระปุกไอ้ลูกกระปัดไอ้นางกำลังกองไอ้คอนกระมด
ไม่ได้นี่ เขาด่าดูว่าไงเขาด่าดูว่าไง
ดูก็ไม่ได้ครับ
โอ้โหนี่ด่ากันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
จับมือกันนะพ่อแม่ส่งมาแล้วมาเรียนอย่าทะเลาะกัน
ไม่มึงอย่าไปจับอ่ะจับมันเสีย
จับมือ
อย่าไปยอมมัน
ศักดิ์ศรี คนตายเสียศักดิ์ศรี
ไม่ยอมไม่ยอม
อย่าไปยอมมันอืมเป็นเฮียหันหลังตลอด เหยียดแม่เอ้ย
อันรักกันล็อก
ห่วงน้องห่วงน้องจับมือกัน
ไม่จับ
เอาไม่จับอย่างนี้ผมจับทั้งคู่ไปโรงพักเลยนะเสียค่าปรับเลยนะ
แล้วเป็นเพื่อนกันยังมีปัญหา
เอางี้งี้เออคุยกันเอาจับมือกันซะจับมือจับมือเฮ้ย
ตัวลอยเลย
โอ้โหไอ้หนูดึงดินี่รุ่นนี้หลุดแล้วหายากอะไรอะ
ตัวลอยเลย
นี่ อีเหี้ยเขาจะหกสิบแล้วนะเนี่ย แม่งเวียงอย่างกับลูกแมวเลยเวน
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ